สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็มาพบกับหลินอีกแล้วนะคะกับช่องหลินปังชะนีอยากสวยวันนี้เรามาด้วยเรื่องราวของปัญหาใต้วงแขน
ปัญหาใต้วงแขน
ก่อนจะไปเข้าเรื่องเข้าราวของผลิตภัณฑ์ที่หลินใช้ในการบำรุงใต้วงแขนณวันนี้ตอนนี้ปัจจุบันนี้นะคะหลินจะเล่าให้ฟังก่อนว่าคือตัวหลินเนี่ยได้ไปทำการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์กำจัดขนใต้วงแขนนะคะเมื่อประมาณเดือนที่แล้วเนาะก็ไม่แน่ใจว่าหลินทำผิดวิธีหรือเปล่าคือหลินไปหากำจัดขนเนี่ยประมาณสองรอบทิ้งไว้นานเกินไปหรือว่าใช้หลายรอบเกินไปหลินอาจจะใช้ผิดวิธีนะคะอันนี้ก็คือสำหรับตัวหลินนะคนอื่นอาจจะไม่ได้เป็นเหมือนหลินผลปรากฏว่ามันเกิดการแสบลอกแล้วคล้ายเป็นแผลใต้บริเวณรักแร้อะค่ะแล้วมันทำให้จักแร้หลินอะลอกแล้วคล้ำอะมันดำอะดำเป็นเส้นๆเลยแบบเฮ้ยเราก็ตกใจเหมือนกันทำไมมันเป็นอย่างนี้มันทำให้เกิดผลเสียกับจุกแร้ของหลินนะคะซึ่งส่วนของจักแร้นั้นบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่บอบบางมากผิวตรงนั้นคือเซนซิทีฟบอบบางบางกว่าหน้าเราอีกจริงๆนะคะหลังจากที่รักแร้พังทำไงดีก็ได้เวลาที่จะกอบกู้จักแร้นะคะหลินก็ได้ไปหาผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าน่าจะเหมาะสมแล้วก็น่าจะถูกใจแล้วก็น่าจะใช้ได้ผลนะคะก็คือไปเจอคลิปของคุณยูริมาอีกแล้ว <laughs> ไม่รู้แบบนี้เขาเรียกว่าโดนตกหรือเปล่านะคะเพราะว่าฟังแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยทำไมมันน่าใช้จังเลยอะไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมนู่นนี่นั่นฟังดูความใส่ใจที่เขามีเฮ้ยมันน่าลองอะแก
น่าลองอะแก
นี่นะคะก็คือผลิตภัณฑ์บำรุงใต้วงแขนที่จัดมาแบบครบเซตเซตใหญ่เลยบอกเลยว่าอันนี้ไปสั่งในเพจของคุณยูริมานะคะก็คือ netsua ชื่อแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นนะคะก็จะมีตัว stick นะคะแล้วก็เป็นตัวเซรั่มบำรุงแล้วก็เป็นตัวสครับมีทั้งหมดสามตัวก็คือจัดมาแบบครบเซตเลยผลิตภัณฑ์ทั้งสามตัวนี้จะช่วยกอบกู้จุกแร้หลินให้กลับมาขาวใสขึ้นได้อีกครั้งไหมเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะอันนี้ก็คือหลินใช้มาประมาณอาทิตย์กว่าๆจะสองอาทิตย์แล้วเนาะก็จะมาพูดให้ฟังก่อนว่าหลินใช้ทั้งสามตัวเลยขั้นตอนแรกของการดูแลบำรุงผิวใต้วงแขนนะคะบอกเลยว่าเราก็จะต้องจัดการทำสครับผัดเซลล์ผิวที่ตายไปแล้วออกไปก่อนนะคะซึ่งสครับของ netsua เนี่ยบอกเลยว่าเป็นสครับที่ไม่มีแอลกอฮอล์ไม่ผสมน้ำหอมนะคะแล้วกลิ่นเขาก็จะเป็นแบบได้กลิ่นสตรอเบอรี่แบบอ่อนๆอ่อนมากๆเดี๋ยวหลินจะมาทำขั้นตอนการสครับใต้วงแขนให้ดูสครับของเขาบอกเลยว่าใช้ได้ทุกส่วนของร่างกายนะคะไม่ว่าจะเป็นผิวหน้าใต้วงแขนแขนหนีบขาหนีบก้นอะไรอย่างเงี้ยจุดไหนที่ดำคล้ำเสียก็คือสามารถใช้ได้เลยนะคะ สครับก็จะทาลงไปแบบนี้แล้วก็ถูวนๆลงไปอย่างเบามือนะคะ กลิ่นของเขาก็คือเป็นกลิ่นสตรอเบอรี่แบบเบาบางกลิ่นอ่อนๆนะเออไม่ได้หอมแบบเตะจมูกเพราะว่าเขาไม่ได้มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ แต่บอกเลยว่าทุกครั้งที่หลินใช้เนี่ยหลินรู้สึกดีมากรู้สึกว่าผิวมีความนุ่มชุ่มชื่นมากๆที่หลินถูสครับวนๆไปแล้วนะคะหลินก็จะทิ้งไว้แบบนี้
หลังจาก
สามถึงห้า นาทีนะคะเพื่อให้สารสกัดที่มีอยู่ในตัวสครับนั้นได้ลงไปบำรุงได้อย่างล้ำลึกนั่นเองครับของ
ตัวสค่ะ
netsua เขาก็จะบอกว่าใช้ได้กับทุกส่วนของร่างกายเลยนะคะหลินเองนะใช้ที่หน้าคอแล้วก็ใต้จุกแร้ค่ะจริงๆเราสามารถขัดสครับได้ในบริเวณเข่าศอกแขนหนีบแก้มก้นในส่วนไหนที่ดำคล้ำหรือด้านเราสามารถสครับได้เลยนะจ๊ะตัวหลินเองหลินไม่รู้สึกว่าระคายเคืองอะไรใดๆเพราะเขามีความอ่อนโยนต่อผิวมากๆอันนี้คือใช้แล้ว confirm ค่ะต่อกันเลยนะจ๊ะหลังจากสครับเสร็จแล้วนะคะเราก็จะเช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยจริงๆการสครับผิวเนี่ยหลินแนะนำว่าให้ทำตอนอาบน้ำนะคะอาบน้ำถูสบู่เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ทำการสครับผิวพอสครับผิวเสร็จเราก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดหลังจากนั้นเราก็มาทาเจ้าตัวนี้ได้เลยนะ netsua Clean Skin Serum นะคะก็จะเป็นเซรั่มบำรุงผิวใต้วงแขนเนื้อครีมเป็นแบบนี้นะคะทุกครั้งที่ใช้เราก็คือจะบีบแค่เม็ดถั่วเขียวเท่านั้นไม่ต้องบีบออกมาเยอะนะคะก็คือบีบแค่จิ๊ดหนึ่งก็คือสามารถใช้ได้ทั้งวงแขนแล้วนะคะคือบีบออกมาแค่นิดเดียวนะคะแค่เม็ดถั่วเขียวก็คือสามารถทาได้ทั้ง จุกแร้ของเราแล้วนะคะก็คือก็จะทาลงไปแบบนี้เลยหลังจากที่สครับเสร็จเรียบร้อยก็ทาบำรุงลงไปแบบนี้เลยนะคะสำหรับ Clear Skin Serum ตัวนี้นะคะบอกเลยว่าจะช่วยบำรุงผิวที่หมองคล้ำก็คือใครที่มีปัญหาจักแร้ดำก็คือตัวนี้ค่ะจะช่วยได้ดีมากๆเลยอันนี้เล่าจากประสบการณ์ตัวเองด้วยนะคะสำหรับใครที่มีปัญหาจักแร้ดำนะคะเต่าดำหมองคล้ำไม่เรียบเนียนมีปัญหาหนังไก่ใช้อะไรก็แพ้ใช้โรลออนก็แพ้แนะนำเลยว่าตัวนี้ช่วยได้นะคะที่สำคัญคือใช้แทนโรลออนได้เลยเพราะเขาสามารถระงับกลิ่นกายได้ด้วยจ้ะใครที่ไม่ได้มีเหงื่ออะไรมากมายที่บอกเลยว่าเอาอยู่นะคะแต่ตัวหลินเองบางวันออกกำลังกายเหงื่อเยอะจุกแร้เปียกหัวเปียกมันก็จะมีกลิ่นเหม็นเปรี้ยวแบบไม่มั่นใจใช่ไหมคะมาถึงตัวสุดท้ายก็คือตัว stick อันนี้หลินก็บอกเลยว่าหลินก็ชอบมากเพราะว่าหลินเป็นคนที่ออกกำลังกายเป็นประจำมีเหงื่อแอบมีกลิ่นเปรี้ยวทุกครั้งที่ออกกำลังกายเพื่อนๆนึกออกไหมคือเหงื่อออกเยอะๆอ่ะกลิ่นเต่ามันก็ออกมาด้วยก็จะสร้างความไม่มั่นใจให้กับตัวเราเองใช่ไหมคะหลังจากที่หลินทาตัวนี้เสร็จหลินก็จะใช้ตัว stick ลงไปลงเซรั่มบำรุงไปก่อนนะคะหลังจากนั้นก็จะตามด้วย stick ค่ะเนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ก็คือจะปรับโทนสีผิวให้สว่างขึ้นอีกระดับหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มีความเป็นคราบนะคะ คือเราทาเซรั่มลงไปปุ๊บให้เราทา stick ตัวนี้ตามลงไปเลยนะคะเพราะว่า เขาจะมีความเนื้อ stick แห้งมาก ถ้าเราไม่ทาตอนที่จักแร้เราหมาดๆหรือว่าไม่ทาหลังจากที่ลงเซรั่มไปเนี่ย มันอาจจะแบบมันรู้สึกแห้งเกินไปเหมือนทาไม่ติดอะค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว trick เล็กๆ คือการทาเนื้อครีมเซรั่มลงไปก่อน หลังจากนั้นก็ตามด้วย stick แบบนี้นะคะ จักแร้ของเราก็จะขาวเรียบเนียนขึ้นอีกหนึ่งระดับนะคะ ไม่เป็นคราบแน่นอนเพราะว่าหลินลองใช้แล้วก็คือว่าโอเคเลย ไม่ได้ขาววอกมากแล้วก็ไม่ทิ้งคราบ ที่สำคัญเขาช่วยป้องกันการเสียดสีของจักแร้นะคะ ซึ่งการเสียดสีนั้นเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้จักแร้ของเราดำหลินชอบในการที่จะใช้ร่วมกันนะคะ เพราะว่าทุกครั้งที่หลินออกกำลังกายแค่ตัวนี้เอาไม่อยู่ต้องใช้ตัวนี้ร่วมด้วย และทุกครั้งที่ใช้รวมกันรู้สึกได้เลยว่าโอ๊ยผิวบริเวณจักแร้รู้สึกดีมากๆคือลองใช้ด้วยตัวเองเกือบสองอาทิตย์ผลลัพธ์คือชัดเจนมาก ผิวที่แพ้มีความกระจ่างใสขึ้นได้อย่างชัดเจนเลยค่ะ คือภาพมันฟ้องเลยว่านี่นะคือจักแร้ของฉันได้กลับมาแล้วจ้า ใครนะคะที่มีปัญหาใต้วงแขนนะคะจักแร้ดำจักแร้ไม่เรียบเนียนเป็นตุ่มหนังไก่แนะนำเลยสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือสามารถช่วยได้จริงๆ ลองเองแล้วก็เอามาส่งต่อจากความรู้สึกจริงๆ เซตนี้บอกเลยว่าจบทุกปัญหาของน้องจักแร้แล้วใช้แล้วเห็นผลแล้วก็คือไม่ได้อวยเกินเบอร์ผลิตภัณฑ์ของเขาคือใช้ดีจริงๆใครที่มีปัญหาจักแร้นะคะ
ลอง
อยากจะทดลองใช้ก็คือสามารถหาซื้อได้ที่ Eve and Boy ทุกสาขา หรือสามารถสั่งซื้อทางช่องทางออนไลน์ได้ในเพจ Facebook นะคะ เดี๋ยวหลินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนี้นะ เผื่อจะไปศึกษาต่อว่าเอ๊ะมันน่าใช้ไหมอะไรยังไง ก็คือเขาจะมีรีวิวให้ดูเพิ่มเติมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย